สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมา รีวิวสไลม์นะคะโอเคสไลม์นี่เราจะไม่บอกสูตรสูตรนี้ดีมากๆเลยนะ สูตรนี้ดี อยู่ได้หลายวันเลยอะ เราจะไม่ขายสูตร ไม่ ขายสไลม์นะ ก็ขายแต่ไม่ใช่สูตรนี้อะเพราะว่าสูตรนี้อะ สูตรเพื่อนเราไม่ให้บอกใคร เนาะก็จะขายสูตรให้เป็นสูตร ผงสีจันสูตรแป้งโยคีสูตรหลายๆสูตรแต่บอแรกอาจจะไม่มีนะแต่เราจะไม่ขายสูตรนี้เลยนะคะ ก็ขอโทษด้วยเราจะไม่บอกสูตรเพราะเพื่อนเราไม่ให้บอกใครเลย นะ เนี่ยนุ่มมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะปั้นให้ดูนะคะ นี่นะเห็นยัง นี่นะ นิ่มมากนุ่มยืด ชอบมากเลยค่ะสูตรนี้ เยอะก็เยอะ ชอบ นี่นะ มันจะเหมือนเหลวๆนิดนึงมันไม่ได้เหลวหรอกค่ะยิ่งเหลวมันยิ่งดีไม่ใช่เหลวไปเป็นน้ำนะ เนี่ยมันก็เป็นสไลม์เหมือน ลิ้นเอเลี่ยนอะ เหมือนลิ้นเอเลี่ยนอะลองจับ นี่นะ อ่ะเพื่อนลองจับดูอ่ะ
ยี่
นิ่มไหม
เปียกเลยค่ะมือ
เพราะเขาใส่ออยเยอะ
อ้าว นี่นะคะมันเปียก
ใส่ออยเยอะมันจะดีมาก ไม่ต้องเยอะขนาดแบบนี้คือเพื่อนเราอะ
แต่อันนี้ไม่ได้สูตรบอแลกเลยนะไม่ได้ใส่บอแลก
ทำใส่ออยเยอะ ไม่ใช่สูตรบอแรกเลย นะ เราก็ขอโทษด้วยที่จะไม่บอกนะคะ
มันนิ่มนะคะ
โอเคนะคะ นี่นะ ยืดมากๆเลย ยืด นุ่มมาก
ใส่กาวเยอะด้วยนะเนี่ย
ขอโทษนะ เราใส่กาวเยอะเพราะเราใส่นี่ก็มีบางคนก็อาจจะถามว่า อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนนะอันนี้เพื่อนเราให้มา เราไม่รู้หรอกซื้อมาจากที่ไหนเบเกอรี่อ่ะเห็นเขาบอกกันว่าที่เบเกอรี่มีนะ นี่อ่ะเรารีวิวโอ้โห แฟนคลับสลามหรือว่าไง โอ้ นี่นะนุ่มมากยืดมากมากยืดยืด ติดเสื้อติดกางเกงนะคะ เราจะไม่ขายสูตรอันนี้เรามารีวิวให้เฉยๆนะ
แต่อันนี้ไม่ติด
ขอย้ำคำนี้เลยค่ะแต่สูตรอื่นนะคะสูตรผงสีจันทร์สูตรบอเร็กนะก็จะ ขายสูตรบอแรกอะ เราโนมีเลยนะไม่มีเลยโนมีเลย โนมีคือไม่มีเลยนะ
นี่ดูนะครับเป่าได้ไหมเป่าดิ
เป่าไม่ได้หรอกอันนี้มันใช้ครีมด้วย
เป่าก่อน เป่าดิลอง
นะ
ได้
เป่าได้เดี๋ยวนะ
โอ้ย
อุ้ยเป็นฟองเลย อุ้ยอันนี้เราติด แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาบอกแค่นี้เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็นุ่มยืดมาก <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะ ถ้าสมมติ เรา คือรู้สูตรอะไม่ใช่สิไม่ใช่รู้สูตรสิเราก็รู้แต่ถ้าเรามีแบบ อยากจะขายจริงๆอะเราก็จะขาย แต่เราไม่อยากส่งทางไปรษณีย์อะคือเราอยากให้มารับด้วยตัวตัวเองเลยนะคะ ก็